สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วนะจ้ากับบ้านไร่ รักษ์ดินจ้า มื้อนี้จะมาอัปเดตแปลงแตงกวาที่ปลูกไว้นะจ้า คลิปก่อนได้ลง ว่าได้เฮ็ดค้างแตงไปรอบนั้น สรุปแล้วมันใส่บ่ได้ เอาตะข่ายมาใส่แบบนี้มันยอดมันบ่สามารถผ่านตะข่ายออกมาได้แล้วจ้ะ ก็เลยต้องรื้อออก แล้วก็จะเฮ็ดค้างใหม่ มื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมาอัปเดตค้างแตงใหม่ ที่เราจะเฮ็ดกันนะจ๊ะ นี่พี่น้องยอดแตง ยอดกำลังสิไต่ยาวออกไป นี่ต้นอวบดี ใบ ยอดอวบดีจ้ะ จ้า ตอนนี้ก็กำลังมัดไม้ค้าง แปลงผักส่วนมากก็จะเอาไม้เฮ็ดเอาเลยจ้ะ เฮ็ดจากเศษไม้เศษกระเบื้อง นี่จ้ะ เอาไม้ขึ้นพาดกันแบบนี้นะจ้ะ ถ้าถามว่าเฮ็ดบ่เฮ็ดค้างได้บ่ก็ได้เลยจ้ะ แต่ว่าหน่วยมันก็จะอยู่นำพื้นดินนะจ๊ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ หลังจากที่เฮาเฮ็ดค้างแตงกวาแล้วจ้ะ ถ้าเฮาได้โค้งแบบนี้แล้ว ขั้นตอนต่อไป เฮาก็จะไปมัดยอดแตงกันเด้อจ้ะ นี่แตงกวาเฮาเริ่มติดดอกแล้วเด้อจ้ะ ติดดอกติดหมากแล้ว เชือกฟางเลยจ้ะ นี่เชือกฟางนี่ มัดยอดมัน โยงขึ้นไปเทิงค้างมันเลยจ้ะ พอมัดได้จั่งซี้แล้วเฮากะโยงมันขึ้นไป โยงมันขึ้นไปมัดกับค้างที่เฮาเฮ็ดไว้ นี่ เห็นบ่ มัดไว้จั่งซี้ นี่เริ่มเป็นหมากน้อยแล้วจ้ะ ติดหมากน้อยแล้ว จ้ะสำหรับวิธีนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งไอเดียของการเฮ็ดค้างผัก ค้างแตงนะจ้ะถ้าเพื่อนๆคนไหน สะดวกจะเฮ็ดวิธีนี้ หรือว่ามักในการที่เฮ็ดวิธีนี้ก็ เอาไปทำตามได้เลยจ้ะ ง่ายๆนี่จ้ะ นี่ เห็นบ่จ้ะหน่วยแตงน้อยๆ วิธีนี้ก็จะเฮ็ดให้ หน่วยแตงของเราบ่ต้องไปเปื้อน ขี้ดินเด้อจ้ะบ่ต้องไป ถือขี้ดินนี่เริ่มมีเพลี้ยแล้วเพื่อนเห็นบ่ นี่ เพลี้ยอ่อนเริ่มมาแล้ว นี่ เริ่มมีเพลี้ยอ่อนน้อยๆแล้ว เราต้องเอา ยา ที่เราหมักไว้มา ไล่ฉีดเด้อจ้ะ นี่วิธีนี้จะให้เราฉีดยา หรือฉีดปุ๋ยได้ง่ายเด้อจ้ะ นี่มันจะดูแลง่ายนี่ มันก็จะเลี้ยวเห็น ตัวเพลี้ยอ่อนที่เกาะอยู่ในหน่วยแตงเลยจ้ะ เพลี้ยไตอยู่กับพื้นนี่มันก็จะดูแลยากเด้อจ้ะเห็นบ่ ใบมัน มีเพลี้ยอ่อนเกาะ นี่ เพลี้ยเริ่มมาเกาะ ยอดแตงของเราเลยเด้อจ้ะ ถ้าเราใช้วิธีการมัดขึ้นแบบนี้ มันก็จะเอา ดูแล หรือว่าฉีดฮอร์โมนได้ง่ายเลยจ้ะ นี่เป็นแตงที่มัดแล้ว ไปเบิ่งแตงที่บ่ทันได้มัดเด้อจ้ะ นี่บ่ทันได้มัดมันก็จะ เวลาเราหดน้ำไปมันก็จะล่ม ลงไปกับพื้นแล้วจ้ะ นี่จ้ะ มันก็จะบ่โป่งบ่โป่งบ่โล่ง แล้วจ้ะบ่คือไอ้ที่มัดนี่อันที่มัดก็จะเป็นจังซี่ ดูโป่งดูโล่งแล้วก็รักษาง่ายเบิ่งโรคเบิ่งแมลงได้ง่ายกว่าที่บ่ได้มัดแล้วจ้ะ ที่บ่ได้มัดก็ล่ม คลุมดินไปได้จ้ะ ก็จะเบิ่งยากดูแลรักษาโรคยากกว่าอันที่มัดเด้อจ้ะ นี่อันที่มัดก็จะเป็นแบบนี้ นี่ก็จะ เวลาเก็บก็จะง่าย เวลาแตงออกลูกเห็นบ่จ้ะ ก็จะเก็บง่ายกว่า แตงกำลังเริ่มออกลูกนี่ เวลาเก็บก็จะง่ายกว่าอันที่ล่ม อันที่ล่มก็จะ ได้เปิดหา นี่ได้อจ้ะก็เบิ่งเอาว่าเฮา ว่าเป็นหยังเราจะต้องมัดขึ้น มัดก็ จะดีกว่าบ่มัดได้อจ้ะเบิ่งโรค แมลงก็ง่ายกว่า จ้ะ นี่ อาจจะเสียเวลามัดนิดนึงนะจ้ะแต่ว่ามันง่าย ต่อการดูแลรักษา การเฮ็ดค้างแตงกวานะจ้ะ ให้เบิ่งว่าความแตกต่างระหว่างเฮาเฮ็ดกับบ่เฮ็ดเด้อจ้ะ นี่จ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เด้อจ้ะ สวัสดีจ้า